คนต่อมาอุ้ยนี้ เอ้ยโอ้โห ตอนแรกจะให้ผ่านแล้วโอ้โหยกแข้งยกขาอย่างนี้มันเธอไม่สมควรที่จะทำกิริยาแบบนี้พี่นาเธอหน้าตาดีมากเลยแต่เมื่อกี้เธอแผกขาขึ้นมานี่เห็นหมดเลยเกินไปปะเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมกันที่ตรงบริเวณโรงเก็บเครื่องบินนะคะไปยืนเข้าแถวเตรียมพร้อมที่จะขึ้นสู่เครื่องบินค่ะนะมาพร้อมเรากำลังจะจัดกิจกรรมรับสมัครแอร์โฮสเตสนะคะขอบคุณด้วยนะคะสุธาสินีขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณสมบัติสำหรับแอร์โฮสเตสของสายการบินชิชิแอร์ไลน์นะคะก็คือหุ่นดีภาษาเนี่ยต้องได้ประมาณร้อยกว่าภาษานะคะแล้วก็รูปร่างก็ต้องดีด้วยผิวพรรณก็ต้องสวยหน้าตาก็ต้องดีนะคะทุกอย่างต้อง perfect นะอย่ายิงกันนะคะแล้วก็อย่าสร้าง ice wall ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะในตอนสุดท้ายว่าใครจะสามารถได้เป็นแอร์โฮสเตสของสายการบินชิชิแอร์ไลน์นะคะ สำหรับพี่เนี่ยเป็นแอร์โฮสเตสรุ่นใหญ่นะคะดูจากการแต่งตัวของพี่นะรองเท้าส้นสูงแล้วก็มียศอยู่ตรงบ่าด้วยนะคะแล้วก็ใส่หมวกแต่มันก็อาจจะมีบางคนแหละที่เป็นเขาเรียกว่ายังไงอะมีประสบการณ์อยู่แล้วนะคะมาจากสายการบินอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีสาวๆคนไหนบ้างมาสมัครนะคะสำหรับใครที่เข้าไม่ทันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะคะขอบคุณนะคะพี่จัดกิจกรรมทุกวันอยู่แล้วนะคะยังไงก็เดี๋ยวมารอเล่นได้เลยนะคะ stream อยู่ใน Facebook Chichi Channel นะคะเอเครื่องบินอยู่ตรงไหนวะเครื่องบินชิชิแอร์ไลน์อ่ะอ่าเห็นเครื่องบินแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปยืนคัดเลือกกันแถวๆนั้นเลยครับไปยืนต่อแถวให้สวยงามเลยนะคะสำหรับใครที่ผ่านการคัดเลือกเนี่ยพี่ก็จะย่อให้นะคะสำหรับใครที่ไม่ผ่านเนี่ยก็จะต้องตายอยู่ที่นี่นะคะหาปืนให้พี่ด้วยครับนี่นะคะเครื่องบินอยู่นี่ค่ะท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้เครื่องบินกำลังขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วค่ะอ่ะใช้ดาบแล้วกันเดี๋ยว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 เข้าแถวทางไหนเนี่ยอ่ะทางนี้ก็ได้อ่ะอ่าโอเคโอเคโอเคเข้าแถวตรงนี้นะคะมาค่ะมาค่ะมาค่ะโอเค อุ้ยได้ปืนแล้วโอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวรอบนี้ขอใช้มีดฟันแล้วกันนะคะอย่าเข้ามาใกล้มากนะคะแอร์โฮสเตสทุกคนอุ้ยแต่ละคนนี่บอกเลยว่ารูปร่างแล้วก็หุ่นหน้าตาดีทุกคนเลยนะคะเข้าแถวเรียงหนึ่งมาเลยครับเดี๋ยวขอเดินตรวจสอบดูก่อนว่ามีผู้ชายแอบมาสมัครด้วยหรือเปล่าสำหรับการรับสมัครงานครั้งนี้เนี่ยเอ่อยังไม่รับสจวตนะคะขอรับแค่แอร์โฮสเตสก่อนใครที่เป็นผู้ชายเนี่ยอาจจะให้ไปเป็นคนทำความสะอาดเครื่องบินก่อนนะคะมาฟังใครเลยของมาพี่ยิงทิ้งนะยิงทิ้งนะคะแอร์โฮสเตสทุกคนอยากจะทำงานไหมคะอยากจะทำงานไหมคะขอให้เดินกลับไปให้อยู่หลังเส้นนี้หูยแค่มาสมัครงานพวกเธอก็ยังไม่เรียบร้อยกันเลยอะใครที่อยู่ตรงเนี้เนี่ยจะยิงทิ้งหมดเลยนะนับหนึ่งถึงสิบนับหนึ่งถึงสิบบอกว่าให้เข้าแถวหลังเส้นนี้หนึ่งไปต่อแถวด้านหลังให้หมดเร็วๆโอ้ยไม่ทันแล้วเนี่ยแอร์โฮสเตสวงบีบอีกวงบีบแล้วครับไม่ทันแล้วขอคัดเลยละกันคนแรกขออนุญาตคัดออกเลยครับยืนขึ้นฮัลโหลฉันยังไม่รับนักศึกษาขอโทษด้วยมาฉันเดินคัดเลยละกันคนต่อไปขออนุญาตคัดออกครับโอ้โหหนวดเฟิ้มมันจะมาเป็นแอร์ไปโกนหนวดก่อนคนต่อมาครับโอ้โห
Okay.
ไม่รับไม่รับนะคะยืนขึ้นค่ะอุ้ยคนนี้ก็หน้าตาดีอยู่นะโอ้ยจะดูแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะไม่เอาแล้วกันขอโทษด้วยคนต่อมาครับยืนโอ้อะไรของเธอเนี่ย แต่งนงแต่งหน้าดูแต่งหน้าเป็นปะเนี่ยโอ้โหสีอะไรไปเลยอยู่ตรงหน้าผากไม่เอาครับไม่ผ่านคนต่อมาอุ้ยนี้ เอ้ยโอ้โห ตอนแรกจะให้ผ่านแล้วโอ้โหยกแข้งยกขาอย่างนี้มันเธอไม่สมควรที่จะทำกิริยาแบบนี้พี่นาเธอหน้าตาดีมากเลยแต่เมื่อกี้เธอแหกขาขึ้นมานี่เห็นหมดเลยเกินไปปะเนี่ยมารยาทไม่ผ่านนะขออนุญาตฆ่าทิ้งแล้วกันมาคนนี้ยังไงคะอุ้ยเขาบอกว่าคนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะเป็นเด็กเสิร์ฟมาก่อนนะคะเธอไม่ได้ภาษานี่ไม่ผ่านนะคะมาคนต่อมานี่ก็เหมือนกันอะไรเนี่ยแต่งหน้าเลอะเทอะไม่เอาไม่เหมาะมามาเดินมาอุ้ยคนนี้ แต่งตัวเรียบร้อยอยู่นะดูใกล้ๆนิดนึงอุ้ยแต่งหน้าสวยด้วยคนนี้พูดได้หกภาษาเลยเหรอคะโอเคคนนี้ผ่านค่ะ ผ่านค่ะคนต่อมาค่ะอุ้ยเธอใส่เสื้อยืดมาสมัครงานเหรออุ้ยเดี๋ยวก่อนฉันไม่ให้เธอผ่านนะเธอใส่เสื้อยืดมาสมัครงานเธอไม่เรียบร้อยมาค่ะเฮ้ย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 เธอดีทุกอย่างเลยอะแต่ว่าเธอใส่แว่นเด็กน้อยเธอยืมน้องมาใส่ใช่ไหมเนี่ยไม่เอามันยังไงก็ไม่รู้ไม่เข้ากับบุคลิกอุ้ยคนนี้อะไรของเธอมาถึงเธอก็มากำไม้กำมือเธอ ไม่เคารพฉันเลยขออนุญาตฆ่าทิ้งนะ โอ้โห อีกอีกแล้วนะพี่จะบอกว่าถ้าไม่ปิดไอ้ระบบอัตโนมัติเนี่ยมันจะถือระเบิดนะทุกคนขออนุญาตฆ่าทิ้งนะคะ มาค่ะคนต่อมาค่ะอุ๊ย โอ้โห ค่ะเธอช่างเมื่อกี้เธอถือเธอถือปืนขออนุญาตฆ่าทิ้งนะอันตรายต่อผู้โดยสารนะคะอุ๊ยนี่ก็เหมือนกันเรียบร้อยเหมือนคนเมื่อกี้เลยให้ผ่านแล้วกันไปบุคลิกเธอคล้ายๆกันมาคนต่อมาค่ะเขาบอกว่าหนูเป็นคนเรียบร้อยแล้วก็รักเด็กแล้วก็รักลูกค้าค่ะเอาไปผ่านไปผ่านเอานี่ผ่านไปไปมาค่ะโอ้โหนี่เธอจะไปเดินแฟชั่นโชว์เหรอคะหน้ากงหน้ากากแล้วเธอแต่งหน้าอะไรของเธอเนี่ยเป็นผีมาเลยโอ้ใครจะรับเธอเข้าทำงานฮะ <laughs> เหมือนว่าเขาจะเรียนจบมาจากออสเตรเลียหรือเปล่าเนี่ยอื้อหือดูเขามั่นอยู่นะอ่ะผ่านไปผ่านไปผ่านเราต้องไปคัดกันต่อแล้วอ่ะพี่จำได้นะมีตอนนี้มีห้าคนนะคะไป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 ออกมาตรงนี้ทีละหนึ่งคนค่ะคนที่ผ่านแล้วไปยืนฝั่งนู้นค่ะคนที่ผ่านแล้วไปยืนฝั่งนู้นโอเคคนที่ยังไม่ผ่านเดินออกมาเลยเร็วๆเข้าเดินออกมาค่ะอุ้ยโห แต่งตัวเด็กน้อยขนาดนี้เธออยากจะมาเป็นแอร์เหรอโอ้ยเธอไปเล่นจ้ำจี้มะเขือเปอแปะไปไม่เหมาะเลย อุ้ยคนนี้ลุกได้อยู่ว่ะโอ้ยไปทำมากี่ซีซีเนี่ย แต่งหน้าก็เก๋อยู่นะหูใส่คอนแทคเลนส์สองสีด้วยหรอนี่เก๋ดูอ่ะแล้วเขาดูเป็นคนแบบผู้หญิงมั่นใจด้วยอ่ะเอาผ่านละกันไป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 คนต่อมาค่ะโอ้นี่อะไรเนี่ยเป็นตำรวจเก่าเหรอขอไม่รับนะขอไม่รับตำรวจดีกว่านะขอโทษด้วยมาคนต่อมาครับอย่าขี่กันนี่ก็เหมือนกันไม่รับตำรวจค่ะรับแอร์โฮสเตสอุ้ยวงบีบอีกแล้วคนนี้ อุ้ยหน้าหวานมากเลยไม่ผ่านค่ะไปคนต่อมาเร็วๆเข้าเดี๋ยววงบีบชะตากรรมอยู่แล้วนะคะขออนุญาตไม่รับนะคะมาค่ะ เดินมาค่ะนี่ก็เหมือนกันเธอจะ <laughs> นี่คุณดูเข้าใจผิดปะเนี่ยพี่บอกว่ารับสมัครแอร์โฮสเตส นะมาค่ะอย่ายิงกันอย่ายิงกันค่ะนี่ก็เหมือนกันไม่เอาอ่ะมาค่ะเดินมาครับเดินมาครับอุ้ยคนนี้ผ่านไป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 มาค่ะมาค่ะมาค่ะอุ้ยนี่ก็เรียบร้อยอีกแล้วว่าเรียนจบนอกด้วยดูท่าทางนะใส่รองเท้าบูทนี่ คนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเขามีประสบการณ์อยู่แล้วนะคะเอาผ่านละกันคนที่ยังไม่ผ่านโอ้โห แต่งตรงแต่งตัวอะไรของเธอเนี่ยเน็กไทก็หลุดลุ่ยไม่ผ่านค่ะนี่ขออนุญาตอืมกระโปรงสีบานเย็นมาเลยอ่ะขอโทษด้วยนะ ไม่ผ่านมามาค่ะมาค่ะโอ้โหนี่แต่งตัวหน่อมแนมเกินนะไม่ผ่านนะคะมาฮะมาฮะโอ้ยนี่เป็นโจรปะเนี่ยแต่งตัวเหมือนโจรเลยโอ้โหแล้วถือระเบิดอีกขออนุญาตฆ่าทิ้งนะคะเดินมาครับเดินมาครับแอร์โฮสเตสอุตส่าห์แว่นว่ะอู้ผ่านผ่านไปผ่านไปผ่านไปผ่านผ่านเอามาสิคะนี่ใส่ชุดอะไรเนี่ยไม่เอาเร็วๆชักช้าชักช้ายิงทิ้งเอาจะมาปะเนี่ยฮัลโหล โอ้โห เอ็งไปเต้นที่อื่นไป พี่รับสมัครงานอยู่ เฮ้ย ไปเข้าวงอีกกระโดดโหนไปเลยครับถ้าโหนช้าตายโหนช้าตายสถานเดียวขอโทษด้วยจริงๆ ถือว่าเธอมาช้าถือว่าเธอมาช้าเออ ขอโทษด้วยนะคะเป็นการสุ่มค่ะอย่าคิดมากนะคะเดี๋ยวจะขอไปดูหน่อยนะคะว่าใครบ้างที่ยังมีชีวิตหลงเหลืออยู่นะคะ อ่ะถ้าอย่างนั้นเหลือแค่สองคนนี้นะคะคนดูใครที่สมควรจะเป็นแอร์โฮสเตสดีเด่นนะคะโหวตมาได้เลยแค่สองเบอร์เท่านั้นนะคะจิ้มมาได้เลยค่ะพี่ส่งผลโหวตไปแล้วนะคะยังไงรบกวนช่วยจิ้มเฮ้ยไอ้บ้าเดี๋ยวหูเกินไปปะเนี่ยดูเขาทำดีนางงูพิษเอ้ยดูดิอิจฉาอิจฉาคนที่เขามาสมัครงานจนไปต่อยเขาเป็นลมไปเลยโอ้โหเกินไปปะเนี่ยอีนางหนู ทำเกินไปปะเนี่ยมานี่ดิ นางตัวแสบเอ้ยตายแล้วเหลือแค่คนนี้คนเดียวว่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่ออุ๊ยค่ะ
อุ๊ยเหรอคะ ขอสอบถามประวัติหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมถึงอยากเป็นแอร์โฮสเตส
อยากเป็นนางฟ้าติดปีกบนเครื่องบินนะคะ
อ๋อ อยากทำงานอยู่บนฟ้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากมีแฟนเป็นชาวต่างชาติด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุสิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ด ปี แล้วเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้เราอยู่ในเหตุการณ์ไหมคะ เหมือนกับว่าผู้ที่ได้คัดเลือกเนี่ยถูกฆ่าไป
ค่ะ
ขอถามว่าชื่อน้องอุ้ยใช่ไหม
ได้ค่ะ
น้องอุ้ยมีส่วนรู้ส่วนเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ หรือว่าน้องอุ้ยเป็นคนจ้างเด็กคนนั้นมาฆ่าใช่ไหม
ไม่ ไม่ใช่ค่ะ ไม่รู้จักเขา
ไม่รู้จักเลยเหรอ แล้วอันนี้น้องอุ้ยพูดได้กี่ภาษาคะเนี่ย
สามค่ะ
สามภาษาเหรอคะ ภาษาอะไรบ้างคะ
ญี่ปุ่นไทยอังกฤษค่ะ
ญี่ปุ่นไทยอังกฤษไหนขอลองพูดภาษาญี่ปุ่นให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมคะ
私はอุยเดส
แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าฉันชื่ออุยค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลย แล้วอีกภาษาหนึ่งอะไรนะ
อังกฤษค่ะ
อังกฤษเหรอ ไหนไหนแนะนำตัวเองดิ
My name is Silverman
โอ้โห สมควรแล้วแหละที่เธอได้ตำแหน่งนี้ไปนะ สมควรไหมคะคนดู อันนี้นี่เป็นความฝันตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมคะ ที่อยากจะมาเป็นแอร์โฮสเตส
ใช่ค่ะ
แต่ว่าสายการบินนี้เนี่ยต้องทำงานหนักหน่อยนะ รู้เปล่า
หนักแค่ไหนก็ทนได้
แค่ไหนก็ทนได้เหรอ โอเค ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่ได้รับการโหวตให้เป็นแอร์โฮสเตส แล้วเราอยากจะได้อะไรเป็นของรางวัลคะ
บัตรเปลี่ยนชื่อก็ได้ค่ะ
ครับ เดี๋ยวพี่ส่งให้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาสมัครงานในวันนี้
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย พี่ส่งให้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมรับสมัครแอร์โฮสเตสสาวสวยนะคะ แต่พี่สงสารคนนั้นจังเลยอ่ะ ที่โดนฆ่า สงสารเขาเหมือนกันนะ น้องเพลงหนูโดนฆ่าเหรอคะ
พี่นาหนูโดนค่ะ
คนนี้เหรอ
ใช่
เอายังไงดีอ่ะ หรือว่าพี่จะให้เขาคนละครึ่ง เอายังไงดี เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เบอร์หนึ่งเนี่ย คนดูโหวตเยอะกว่า ฮะ ถ้าอย่างนั้นพี่ให้คนละครึ่งละกันนะ ถือว่าน้องเพลงอาจจะดวงไม่ดี แล้วก็โดนคนล้างจานฆ่าตายนะ
พี่นา
ฮะ
หนูขอเอาบัตรเป็นชื่อให้เจ้าคุณได้ไหมอ่ะ
อ๋อได้ได้ งั้นเดี๋ยวพี่ส่งให้เจ้าคุณนะ
ขอบคุณนะพี่เพลง
หนูเป็นพี่น้องกันเหรอคะ
ไม่ใช่
ครับผม เดี๋ยวพี่ส่งให้นะ งั้นเดี๋ยวพี่ส่งให้ตามหลังได้ไหม
ได้ครับ
ครับ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับมาร่วมกิจกรรมวันนี้ โอเค ตุ๊ดไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก เมื่อกี้เนี่ยมันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆนะ แล้วก็เดี๋ยวของน้องเจ้าคุณเนี่ย เดี๋ยวพี่จะส่งให้นะ เพราะว่าน้องเขาอยู่ในแคนอยู่แล้ว มันจะส่งไม่ยากนะคะ ยังไงก็จบไปแล้วค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็ต้องขอโทษสำหรับอะไรบางอย่างที่ไม่คาดคิดด้วยนะคะ พี่ก็พยายามเต็มที่แล้วนะคะ โอเค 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 ทุกคน ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ขอลง stream ก่อนนะคะ สำหรับ ฟรีฟาย รอบนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ คนดูขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ ขอขอบคุณสำหรับดาวนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่มาอยู่เป็นเพื่อนพี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่มาใหม่นะคะ คนดู บ๊ายบาย รักนะจุ๊บๆ บ๊ายบาย